สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้หนีน้องอองตวนเข้าเมืองหนึ่งมื้อครับ <laughs> บ่ได้เข้าโดนโดนพี่น้อง ตำแต่บักหุ่ง ปิดเทอมบ่ได้ไปไส พ้อแต่ครกพ้อแต่สาก แต่ว่าได้กัลยาณมิตร ได้อันพี่ได้น้องหลายขึ้นนะครับเนาะ มื้อนี้ครัวบ่ได้มาซื้อโทรศัพท์ใหม่นะพี่น้อง อันนี้แค่หยิบเบิ่งซื่อๆ <laughs> อันฟิล์มหน้าจอแตก ก็เลยเอาฟิล์ม ก็เลยเอาโทรศัพท์นะครับ มาเปลี่ยนฟิล์มใหม่ เพราะว่ามันอยู่ในประกันนะครับเนาะ ที่ครัวซื้อไปช่วงพฤษภานะครับพี่น้อง ระหว่างรอก็มาเบิ่งโทรศัพท์พี่น้อง งามงาม เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ต่อไปเฮาก็จะไปซื้อรองเท้าครับพี่น้อง รองเท้านี่แบบตัดสินใจอยู่โดนมาก มันอันเกินกำลังข่อยไปบ่นี่ <laughs> ข่อยเสียดายตังค์พี่น้อง อันโตติดจังซี่กะอันราคาสูงนะพี่น้อง บ่เคยซื้อพี่น้องเอ้ย กว่าสิซื้อนี่ก็คิดว่า เฮ้ย กว่าจะตำบักหุ่งในแต่ละครกนี่ จนแขนลอย มื้อนี้ก็คิดไปคิดมา เฮาซื้อระยะยาวนะครับเนาะ อันเอาเป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้าให้เจ้าของก็บ่เป็นหยัง ก็เลยเอาซื้อไปโลดพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆ ครับ ลองใส่พี่น้องวันนี้ นี่ ได้แล้ว สรุปเอาเป็นสีขาวครับพี่น้อง เป็นจังไหนคือวะ
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ตัดสินใจซื้อเอาสีขาวนะครับเนาะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจครับ สวัสดีครับ